สวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะลูกค้า ขอบคุณค่ะ
อะไรเนี่ย ฉันสั่งอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน แล้วทำไมคุณถึงทำหวานเจี๊ยบขนาดนี้
ไม่หวานเหรอคะ
ใช่สิ ฉันสั่งไม่หวาน ฮัลโหล คุณชัย ได้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ย โอเค ฉันรออยู่แถวนี้พอดี เดี๋ยวจะรีบออกไปเลย อเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วนึงค่ะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
เมื่อวานฉันใจร้อนไปหน่อย ยังไงต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะฉันเข้าใจค่ะ ทุกคนก็มีวันที่แย่ได้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กาแฟค่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ปลูกความดีไว้ในใจวันละนิด ดอกไม้บานในใจไม่เคย